สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิวกิจกรรมนะครับ ตู้นี้นะครับ ตลาดแห่งความมืดนะครับ ก็จะเป็นชุดของ โนบระนะครับผม แต่ผมแนะนำนะ ชุดนี้ดีมากเลยครับ ก็คือนี่ครับ นี่ไฮไลท์ได้นะ ดีนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะ ก็จะมีกิจกรรมชุด สลับแล้วก็ท่าก็จะเป็นนี้ สวยมากนะ ชุดนี้ก็สวยนะครับ ต่างในชุด กระเป๋านี้ก็ดีนะ ดูดีนะ ถือว่าดีนะครับ จริง นะครับ ก็จะมี ตัวนี้ใหม่
許可なく見上げるな。
ท่าใหม่ ตัวนี้ สุคุนะนะครับ ถือว่าดีนะ
許可
แล้วก็ ปืนใหม่ สกินปืนนะครับ แล้วก็ท่า อันนี้ก็จะเป็นคอซ่านะ ดีนะครับ
領域展開。
ท่าเปิดตัว
無量空処。
พรมแดงครับผม ก็จะมี ถามว่าผมอยากได้ไหม ก็นิดนึง <laughs> ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับกิจกรรม แล้วก็ สิทธิ์ขั้นสูง ก็จะเป็น แพ็คลาเต้ คลื่นฝันนะครับผม ก็ชุดก็จะเป็น มีชุดผู้หญิงอันนี้ อุ้ยสวยนะ ทำถึงนะ กับสเก็ตบอร์ดดูดิ ระเบิดก็ทำถึงนะ ดูดิ สวยเนี่ย ดูดิครับ สวย แล้วก็จะเป็น ที่ชุดผู้ชาย ดูดิ โอ้โห สวยนะเนี่ย จริง สวยจริง สวยจริง สวยอยู่ สวยอยู่ครับทุกคน ก็มีแค่นี้ แล้วก็ ใครอยากเข้าแคมป์เข้าได้ครับ พิมพ์ชื่อแบบนี้ แล้วก็เข้ามานะครับ ผมก็จะเตะสำหรับคนที่ ไม่ได้เล่น 5 วันขึ้นไปนะ แต่ว่าคนนี้คือสำหรับคนที่แบบเนี้ย ขออนุญาตนะครับ เนี่ย แบบเนี้ย คนที่ไม่ค่อยทำช่วยกันนะครับ ประมาณนั้น นะ ผมก็จะเตะออกนะครับ ก็จะช่วยกันเพราะว่า ดันขึ้นเวล6นะ ก็ สัปดาห์หน้า ผมก็จะเวล6แล้ว นะครับ ก็คือจาหน้าแหละ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ